นก็ฝันว่าแกท้อง แล้วเสร็จทีนี้
ไหว
แก ก็ไปบอกกับพ่อแม่แก แล้ว พ่อแม่แก
อะไรอีกตายค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้เล่นอะไรลงแรง
ไม่ได้ลงแค่เข้ามาเฉย
เอา อ๋อแบบเปิดห้องไว้หาเพื่อนคุยอย่างงี้
ใช่
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนนท์
แล้วนุ่นอายุเท่าไหร่
อายุ16
อายุ16อยู่กำลังขึ้นม.5 อย่างเงี้ย
ใช่ไม่ดี
อ้าว
ประมาณแบบเพิ่งขึ้นมสี่เลย
อ๋อกำลังขึ้นม.4 จบม.3 แล้ว
ใช่
เป็นไงม.3 เรียนยากไหม
นิดนึง
อ้าวนิดนึงอ๋อแสดงว่าเรียนได้อยู่
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่ชอบวิชาไหนอ่ะ
เออ ไม่มี
เอ้า ไม่มีได้ไงต้องมีดิ
ไม่มี
ไม่มีอ้าว แล้วอันนี้เรียนม.ปลายเรียนสายอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว ไหนว่าจะขึ้นม.4 แล้วไม่ใช่เหรอ
กำลังคิดอยู่
อ๋อเป็นช่วงกำลังคิดอยู่โอเคโอเค แล้วอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
จังหวัดสกลนคร
สกลนคร
ใช่
มันอยู่ภาคไหน
ภาคไหนวะ
อ้าว
เดี๋ยว <laughs> พี่เป็นคนจังหวัดไหนอะ
เป็นคนขอนแก่น
โอ้อยู่ใกล้ๆกันเลย
เฮ้ยจริงเหรออยู่ใกล้กันทำไมไม่มาอยู่ด้วยกันเลย หยอกหยอก
อะไรวางแฟนตบด้วย
แฟนไม่มีโอ้ยนุ่นก็พูดไปเรื่อย
ใช่เปล่า
เออมีแฟนจะมาสุ่มห้องหาคนอย่างนี้เหรอ เรานุ่นนะมีผู้บ่าวยัง
ไม่
จริงเหรออยู่ที่โรงเรียนไม่มีใครมาจีบอ่ะ
ก็ไม่มี
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
<laughs> ทำไมต้องทำเสียงแบบน่าสงสัยอะไรขนาดนั้น
<laughs> อ๋อ ก็มันสงสัยไงเอาแล้วมีคนที่แอบชอบไหมเราแอบชอบอะ
ไม่มี
เอ้าไม่มีอ๋อไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะมีอ่ะ
ก็ไม่รู้อีกนานอยู่
อ้าว อ๋ออีกนานอยู่อ๋อตั้งใจเรียนก่อน ใช่ไหม
ใช่
เออ
โอเค
เราจะนอนกี่โมง
นานละ
ฮะนอนแล้วเอา ถามปุ๊บนอนปั๊บ
ยอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออคืนนี้ยังอีกยาวไกล เอา
อืมกูอยากเปลี่ยนชื่อ กูก็อยาก
อ้าว
แต่งชื่อให้หน่อยดิ
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้แต่งมาเถอะ
เอาอะไรก็ได้แต่งมาเถอะ อันนี้คนไหนพูดเนี่ย
คนไหนก็ได้ อีกแล้วแกอีกแล้ว
อ้าว งั้นหัวห้องชื่ออะไร
นะ
หัวห้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแก้มครับ
ชื่อแก้มอ่ะอีกคนน่ะ
ชื่อแก้มเหมือนกัน
ชื่อเอ็กชื่อเอ็ก
ชื่อเอก
ไม่ใช่ไม่ใช
ใช่
่
ครับ
เอ้า ชื่อชาลอตไหม
เอ็กเหรอ
ชาลอตดีกว่าเรียกว่าชาลอตแล้วกัน
เออนั่นแหละ
โอเค อันนี้อยู่จังหวัดไหนครับ
ยะลาครับ
ยะลา
ครับ
เป็นเพื่อนเพื่อนกันที่โรงเรียนใช่ไหม
ไม่คุณ
ไม่ไม่ไม่
อ้าวเจอกันในเกมเหรอ
ไม่
ใช่ครับ
เอ้าอีกคนนึงไม่อีกคนนึงใช่
ไม่อย่าไปเชื่อ
แกใหญ่แกใหญ่แกใหญ่
เอาแก้มมึงเงียบไปมึงหยุดพูด
ไม่คือสุโขทัย
ฟัง สองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กชื่อว่าแก้มทั้งสองอายุเท่ากันอยู่
อืม
กัน
อืม
ยะลาแต่อยู่คนละโรงเรียนกัน
แต่ไม่สนิทกัน
โอ้เออโอเค
ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าจะได้อยู่โรงเรียนเดียวกันไหม
เอ้าทำไมอ่ะ
ตอนมหนึ่งอยู่เอ้ยมหนึ่งนี่โรงเรียนเดียวกัน แค่ ไม่สนิทกันไม่สนิทสนมกันแค่นั้นแหละ
อ๋อแต่
ใช่
แต่เล่นด้วยกันเฉยๆ
ตอนนี้สนิทกันแล้ว
ไม่เล่นด้วยกันเฉย
อ้าวแล้วตอนนี้สนิทยัง
ไม่
ๆกัดกันอยู่
อ้าว นั่นแหละเขาเรียกว่าสนิทเออ แล้วปีนี้ขึ้นชั้นไหนแล้วครับ
มหนึ่งครับ
มหนึ่ง
ครับ
อ๋อจบปหก
ครับ
เป็นไงปหกเรียนยากไหม
ไม่
ไม่เฮ้ยแสดงว่าอ้าว
ยาก
ยังไงวะ
อะไรพ่อถือว่า
เริ่มงง
ยาก ยากไม่
อ๋อสรุปว่ายาก
ไม่ยาก
สรุปว่าไม่ยากยากไม่โอเค
ยาก ได้เกรดน้อยมากๆ
อ้าวได้เกรดน้อยมากๆ
เก่ง เอ้า เขายังไม่ดูเกรดเขาเลยอะแกดูดิ
เกรดอย่างกับขี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เออเกรดยังกับขี้มันคือยังไง เออ เกรดมีกลิ่นเหรอ แล้วแก้มกับชาลอตใครเรียนเก่งกว่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน
ไม่ไม่เกรดได้เท่าไหร่คะ
ไม่มึงอะโง่กว่ากู
เอายังไง
อะไรแกแกอยากเกรดเขาออกวันที่30เดี๋ยวมาดวลกันเลยมา
นี่มาดวลกันเลยว่ะ
เออมากูจะดู
เอาใครคำวะคำได้อร่อยมาก
หัวหน้าห้องนี่แหละครับ
หัวหน้าห้องคือแก้มโอเค
ครับ แอดไปไม่ได้ละว่าจะเชิญใหม่
เอาจะเชิญใหม่เอาจะยุบห้องเหรอ
เออ
เอายุบทำไมอ่ะเพิ่งได้เจอกันเอง
ไปละไปละยุบละยุบละ
อ่ะอย่าเพิ่ง ถามก่อนไปกี่นาที
ไป30 วิ
อ่ะ 30วิ
ไปไหนวะ
เอาเรา30วินะอ้าวแอดแล้ว
ได้ด้วย
เฮ้ยอย่างไวอ่ะ แล้วใครพายุเข้าเนี่ยปิดพัดลม
ไวเหมือนไม่ได้ไป
อ้าวแล้วเราจะนอนกันกี่โมงเนี่ย
ตีหนึ่งตีสอง
ตี 7 โมง
เดี๋ยวเอาดีๆสิ
7 โมงเอ้าเอาดี
อ๋ออันนี้ชาลอตนอน7 โมง
อะไรผมนอนตีหนึ่งครับผมนอนตีหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้ชาลอตนอนตี 1แต่แก้มนอน7 โมง
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยถือAK อยู่เนี่ยเปิดไมค์หน่อยสิคะ เนี่ยค่ะเสียงเกลียด
ๆอุ้ยคนเปิด MP40 ไม่พูดเร็ว
ใจเย็นอย่าบ่นเยอะ สรุปเมื่อกี้คุยกันถึงไหนนะเธอนอนกี่โมงตี 1
เออ
7 โมง
ใช่ใช่พี่
7 โมงอีกคน7 โมง นอนเราชอบฝันไหม
ฝันว่าตัวเองท้อง
เดี๋ยว ใจเย็น ท้องกับใคร
อุ้ยฟังก่อนเมื่อคืนเมื่อวานอะ เราฝันว่าเราท้อง
อ่ะ
เราฝันว่า
เอาอย่าขำดิเร็ว
ฝันว่า
ๆจะได้ฟังไหมเนี่ยวันนี้
คำค่าที่ค่ะ
ฟังนะเมื่อคืนกูฝันว่ามึงอะ
ถามว่าเกี่ยวกับกูอีกโอ้ตาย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 
จริงๆ
ขอดู
ฝันว่าแกอะ ไปท้องเว้ย
ท้อง
คืนกูฝันว่าแกท้อง แล้วเสร็จทีนี้
ไหว
แก ก็ไปบอกกับพ่อแม่แก แล้ว พ่อแม่แก
อะไรอีกตายค่ะ
เขาก็รู้ว่าเออพ่อแม่แกยอมรับในที่แกท้องแล้วทีนี้เขารู้สึกว่าเออแล้วทีนี้แกท้องเสร็จเขาก็ท้องต่อ แล้วก็
โอเคแค่นี้พอ ไม่ต้องพูดแล้วพูดไปก็ขำไป
แก้มเดี๋ยวเขาไปเล่าให้พรุ่งนี้ที่บ้าน
โอ้ยจะมาบ้านกูอีก
เออพรุ่งนี้เดี๋ยว
อ้าวอันนั้นก็ขำอยู่นั่นแหละ ไปดีกว่าเว้ย
เออไปเลย
อ้าวไปเลยไกลนะ
เอ้ย
สวัสดีครับ
เล่นไหมพี่
อ๋อ CVC เหรอ
สวัสดีครับพี่ผมว่ากูโดนแล้วว่ะคนดังเนี่ยคนดังที่แบบมันชื่อช่องมันชื่อไก่ตุ๋นเนี่ยชัดเจน
เอาชัดเจนโอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้เป็นเพื่อนกันใช่ไหมสองคนเนี้ย
เป็นแฟนกัน
เป็น เป็นกิ๊ก
อ๋อเป็นแฟนกัน
เป็นกิ๊กกัน
อ้าวสรุปเป็นอะไรกันแน่
เป็นกิ๊กกัน
อ๋อโอเคโอเค แล้วเธอชื่ออะไรกันบ้างอะ
ชื่อนกอายุ2 ขวบ
ชื่อหมา
ชื่อนก
แสดงชื่อนกอายุ2 ขวบ
ชื่อนกกับอะไรไหม
โป้ค่ะชื่อโป้ค่ะชื่อโป้
อีกคนเสียงไม่ชัดอ่ะอีกคน
ชื่อหมา
โป้งค่ะชื่
ชื่อหมา
อโป้งค่ะชื่อโป้งอายุ2 ขวบค่ะ
ชื่อโป้ง
ค่ะหมาโป้ง
เธออยู่จังหวัดไหน
เอออยู่จังหวัดดาวเนปจูน
อ้าวดาวเนปจูนอีกละ มาอยู่ในใจเราก็ได้
อุ๊ย
ไม่ใจเธอมันเล็กไปเราเข้าไปไม่ได้เราตัวใหญ่
เอาเธออ้วนละสิ
ใช่แล้ว
เอา
สวัสดีครับผมจากแม่โพอยากจะโดนอยากจะฉันแกงอย่าไปได้แบบว่าอย่าไปได้แบบว่าจะซึ้งว่ากูมาว่า
ใจเย็นๆใจเย็น
หน่อยดิเผื่อแล้วก็ปิดจะมาม่าไม่แบบก็อะไรดีวะเออเออเออ เออพี่รู้ชื่อหนูยังเนี่ย
ลิกะไง
แม่งโป้ง
โป้งโอเค
พี่เอ้ย
อ่ะ
พี่เดี๋ยวผมเรียกพี่อะพี่
พี่ได้ยินละ
พี่ ได้ยินโป้งไหม
ได้ยินโป้งโอเค
พี่ พี่
พี่
โป้ง ค่ะ พี่ พี่
ได้ยินแต่พี่ได้ยินแต่พี่เนี่ย
ได้ยินโป้งไหมพี่พี่
ได้ยิน
ไรโป้งทำอะไรโป้งอยู่โป้งหอมหน่อยไหมโป้งทำให้โป้งไม่เคยเป็นอย่างนั้นโป้งไม่ใช่โป้งไม่ใช่โป้งโป้งไม่ใช่ปีว่าโป้งโป้งโป้งไม่ใช่ปีแล้ว
โอเคโอเคไม่ต้องพูดละ ไปละไปละ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ